บริเวณนี้นะ จุดนี้ก็ น่าจะ ให้ดูหลายรอบแล้วเนาะ มันเป็น ถนนหมู่บ้านนะเดินเข้าเดินออกนะ ก็จะเป็นรถเสียงหึ่งหึ่งห่างห่างเหมือนผึ้งเหมือนอะไรหน่อยเนาะ ข้างหลังนี่ก็เป็นต้นปาล์มที่เขาปลูกประดับเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็สอยไปขายนะเราโลละหกเจ็ดบาทแปดบาทเนี่ยนะ เนี่ยทลายทลายมันกองอยู่ใน ข้างล่างเนี่ยเนาะ เนี่ยเม็ดปาล์มเนี่ยเนาะ ปาล์มก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะตัวผู้ตัวเมียเนาะตัวเมียก็จะมีเม็ดเนี่ยเนาะ มีเม็ดก็คือเก็บขายได้เนาะแต่ตรงนี้เขา ไม่มีการเก็บขายให้คนสวนเก็บไปทิ้งอย่างเดียวนะครับทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตก วันนี้บรรยากาศดีดี ไม่รู้ว่าข้าวมันไก่มาหรือไม่อย่างไร โอ้โห มาอยู่เนาะ เราก็ได้มาแล้วไก่สองน่อง ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็คือ มันจะเป็นบางวันน่องเล็กน่องใหญ่นะทุกคน ถ้าเป็นน่องใหญ่ก็ ท่านจอมยุทธ <laughs> นี่ก็ท่านจอมยุทธก็เต้นเด่นทางนี้ก็จะมาแล้วนะเหมือนเมื่อมาเหมือนทุกวันเนี่ยนะเหมือนเมื่อวานก็มา น่าจะให้ดูแล้วเนาะเนี่ย ไก่น่องบักเอฟบักเอฟเลยนะยี่สิบบาทนะ เดี๋ยวจะเข้าสถานที่สถานีสถานีก่อนนะครับทุกคน ครับทักทายสบายดีตอนเย็นๆ ทุกทุกท่านครับ